สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Azpilicueta จากแพ็คเชลซีกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 68 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Azpilicueta ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style เจนจะแบ่งวิธีอัพเป็น 2 วิธีนะคะ วิธีอัพที่ 1 คือค่าพลังที่เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายขวานะคะ วิธีอัพที่ 2 คือค่าพลังที่เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กค่ะ เราไปเริ่มวิธีที่ 1 กันก่อนเลยค่ะ ค่าพลังที่เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายขวา คืออัพการจ่ายบอล 4 การเลี้ยงบอล 4 เกมรุกสปีดต้น 9 ความเร็ว ความอึด 13 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 4 การเล่นเกมรับ 8 จะเหลือ point อยู่ 1 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ Azpilicueta จะตันอยู่ที่ 93 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 96 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ วิธีที่ 2 ค่าพลังที่เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคืออัพการจ่ายบอล 6 การเลี้ยงบอล 3 เกมรุกสปีดต้น 6 ความเร็ว ความอึด 10 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 5 การเล่นเกมรับ 12 จะเหลือ point อยู่ 1 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ Azpilicueta จะตันอยู่ที่ 93 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 96 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ เพื่อนๆชอบวิธีไหนก็เลือกอัพได้ทั้งสองแบบนี้เลยนะคะ ค่าพลังตัน 96 เหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ค่าพลังภายใน ส่วนเจนขอเลือกอัพแบบที่ 2 ให้ดูค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตัน 96 ก็ต่อเมื่อค่าทีม playstyle รวมไม่ต่ำกว่า 98 นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย